ผมชอบเพลงเขามากเลย โดดดิด่ง น้องๆอ่ะ มีใครมีวีรกรรมแสบๆบ้างไหม
เขาไปใส่เขาจะไปด้วยกันทีละแปดคนเลย น่ารักครับ น้องเขาจะตัวน่ารักดี
สวัสดีครับผม ผมจีโน่ The Snack ครับผม ตอนนี้บอกเลยว่าผมขอยึดห้อง The Ska X BNK ครับผม แต่ตอนนี้ข้างในเขากำลังแถลงข่าวกันอยู่ครับ แต่เราไม่เข้าไปดูครับ ให้มาดูผมนี่แหละครับ อยากอยู่ตรงนี้นานๆครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว The Ska X BNK ได้เห็นหน้าค่าตาผมบ้างนะ เป็นต้อแล้วมั้งกูเนี่ย จาลอดอยู่ไหนจาลอด ตอนนี้ผมอยากเห็นจาลอดมาก เอาจริงๆผมเป็น เอฟ ซี จาลอดให้พี่เขาถ่าย ผมชอบเพลงเขามากเลย โดดดิด่ง
ก็น่าจะเป็น
โดดีโดดีดงดงดงโดดีดง
เริ่มต้นค่อนข้างจะ
จริงๆเพราะมากครับเพลงนี้
เราไม่ได้เริ่ม
เอิ้นอิหยังบ่ฮู้แต่จังหวะถึกใจ ส่วนกันไปแม่สู สิยืนอยู่เฮ็ดอิหยัง ชาดีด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 าดาดา ชาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดา ชาดีดาดีดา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  ยามมีบุญมีงานพี่น้องพากันแต่งอยู่ทวนทวนพากันไปก่อนไปฮอนไปมวนพากันมาลุมตุมโฮ จักจังหวะอีหยังบ่เคยคุ้นเคยกับหมู่เคยเลยสักกี่จังหวะในใจโฮใส่จักแม่นความเหงาเศร้าระทม แดดสิฮ้อนปานใดบ่มีผู้ใดสิแล่นเข้าห่มแห้งระดมหมู่พวกมามวนกุมที ก่อนใส่เสียงเครื่องสายลายมวนมวนมวนกวักมือสวนกันอยู่ไวไว เอิ้นอีหยังบ่ฮู้แต่จังหวะถึกใจส่วนกันไปแม่สู สิยืนอยู่เฮ็ดอีหยัง จังหวะมันหาเจ้ามวนเอาบ่ลอกมีฮอดโอละลอบ่เข้าใจฮอดความหมายแต่ถึกใจสันตาฮักความมองเศร้าจนว่าเหลือแห่งเครื่องสายดีดขึ้นเป็นจังหวะโดดดิด่ง โดดดิด่ง โดดดิด่งโดดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโด โดดิด่ง โดดิดง โดดิดงโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิโดโดดิโดดิโดดิดง โดดิดงโดดิโดดิโดดิดง ชาดีดาดีดาดาชาดีดาดีดาชาดีดาดีดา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 
ความรู้สึก ของคุณบี้เดอะสกาวันนี้
ผมมาถึงงานแต่
แล้วกระดุมกระดุมแตก
กระดุมขาด ผมก็เลยไปซื้ออันนี้ที่มินิโซะแล้วมาเย็บกระดุมก่อน
เย็บเก่งมากครับ นี่เดี๋ยวผมแปะ วี ไอ พี ให้พี่ <laughs> พี่ไม่ต้องหรอกเขาจำหน้าเอา
เออ
นี่เลยพี่
สุดยอดมาก
ครับ
กล้องกล้องมองกล้อง
เอาก้อนไหนก้อนครับ
กล้องนี้ก่อนครับ โอเคครับโอ้ติดตามติดตามติดตาม
ครับขอบคุณหลายๆโอ้ครับผม
สวัสดีครับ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 โอ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้เอาถ่ายถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เอฟซีคือกันครับ เอฟ ซี คือกันครับผม
ถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายครับ
ความรู้สึกของการได้ทำหนังเรื่องนี้ได้ถ่ายทำหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างแล้วมันต่างจากไทบ้านเดอะซีรีส์ในภาคอื่นๆยังไง
อ่า ครับ ครับผมความรู้สึกดีโอ้ยลอยทั้งลอยครับเขิน
<laughs>
ส่วนมากไทบ้านบ่ค่อยได้ร่วมงานกับคนอื่นครับ
ครับ
พอมาร่วมงานกับคนอื่นก็เขินนะครับผมก็เฮ็ดตัวบ่ถึกแล้วเนาะ
เอิร์ธ
<laughs> ครับผม
อีกคำถามหนึ่ง
ครับ
นะครับผมจะรอด พ่อหูแล้วสิได้ทายกับเบียนเคนี่ไปโม่ให้ผู้ใดฟังผู้แรกครับ
ครับ เป็นทีมงานทางผมกลับครับก็ว่า
ครับผม
ตอนแรกก็ว่า คอยได้เล่นอีหลีดีไอ ตอนนั้นมันไม่เห็นภาพเลยมันว่ามันสิเกิดขึ้นจังไดนะครับผม
เอาจริงๆน้องๆอ่ะมีใครมีวีรกรรมแสบๆบ้างไหม
อ่าเมาส์เมาส์เมาส์น้องหน่อยเมาส์น้อง
น้องๆ บี เอ็นเคเออ
มันบ่มีคนไหนเด่นกว่าคนไหนเพราะว่าเขาไปใส่เขาจะไปด้วยกันทีละแปดคนเลย ไปห้องน้ำก็ไปทีละแปดกินข้าวก็กินทีละแปดแต่เลยว่าเออเขาก็เฮ็ดเป็นระเบียบดีนะครับ ครับผมน่ารักครับ น้องก็จะตัวน่ารักดี
อันนี้ถอดวิก
ของแท้ครับ
อ๋อของแล้ว
สุดท้ายก็ต้องขอฝากนะครับ
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องนะไปเบิ้งนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
เอาละฮะหลังจากที่จีโน่ยึดช่องผมไปตอนนี้ผมก็ยึดคืนกลับมาแล้วครับแล้วเอาจีโน่ไปขังไว้ในส้วมห้างไว้และตอนนี้เราก็อยู่กับสามสาวของเราแล้วนะครับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ครับผมเย
สวัสดี้ค่ะ
วันนี้มาอยู่ในบรรยากาศของงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน X บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
จากใจผู้สาวคนนี้
คนนี้
จากใจผู้สาวคนนี้นะฮะอยากถามความรู้สึกของแต่ละคนหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
วันนี้
เต้นค่ะอยากดูแล้วเพราะถ่ายเสร็จมานานแล้วอยากดูสักทีว่าเวลามันตัดต่อมาแล้ว
อยากดูแล้ว ยังไม่มีใครได้เห็น
ใช
อ๋
เรื่องจะเป็นยังไง
่
อยังไม่มีใครได้ดูของจริงเลยใช่ไหมฮะอ่าละฮะพูดถึงเพลงเป็นยังไงบ้างโห feedback
โอ้เพลงก็ได้แบบว่าได้รับการตอบรับจากทุกคนดีมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบว่าช่วยกันปั่นวิวช่วยกันดูอะไรอย่างนี้แต่หวังว่าทุกคนจะชอบกับเพลงนี้แล้วก็ให้เพลงนี้
อ่า
โดดดิดงมาแน่ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ไปเรื่อยๆนะฮะเห็นได้ข่าวว่าตอนนี้ขึ้นรถแห่กันแล้วนะ
ใช่
ใช่ค่ะขึ้น
ฮะ
ใช่
อ่า
รถแห่กันแล้ว
ค่ะ
แล้วโมบายล่ะมีอะไรอยากฝากไหม
อ่าอยากฝากเพลงอีกเพลงหนึ่งค่ะวันนี้ร้องเป็นร้องสดด้วยค่ะแล้วก็ร้องเป็นครั้งแรกเลยนั่นก็คือเพลงจากใจผู้สาวคนนี้ค่ะเนื้อเพลงเพราะมากๆเป็นเนื้อเพลงที่อยากจะถ่ายทอดบอกให้กับแฟนๆทุกคนว่ารักทุกคนนะคะขอบคุณที่ทุกคนคอยสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะคะยังไงก็ขอให้เพลงจากใจผู้สาวคนนี้นะคะมาแน่เหมือนกันนะคะ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ขอบคุณค่ะไปด้วยกันไปด้วยไกลค่ะช่วย
อ่า
มาแน่ไปด้วยกันเนาะ
กัน ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
พูดถึงภาพยนตร์อยากให้เชิญชวน
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน X บี เอ็น เคโฟร์ตี้เอท
อืม
จากใจผู้สาวคนนี้ด้วยนะคะ เราก็มีไปทำโปรเจกต์เนาะก็ให้ไปลุ้นกันว่าโปรเจกต์ของเราจะสำเร็จไหมค่ะ แล้วเจออะไรบ้างก็ไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
สองร้อยล้านนะเรื่องนี้นะฮะ
เออสาธุค่ะสาธุบุญเลยอะ
สองร้อยล้าน สาธุบุญค่ะ
<laughs> อ่ะก่อนจากกันไปนะฮะเดี๋ยวขอแต่ละคนสามคำ
ฮะ
กับหนังเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
นะครับเริ่มที่น้องเนยกันเลย
ค่ะ
ต้องมาดู
อ่าต้องมาดูนะครับน้ำหนึ่งเหรอจ๊ะ
ของน้ำหนึ่งมาดอบอุ่นค่ะ
เอ อ
คุณนะครับส่วนโมบาย
ม่วนหลายๆจ้า
ม่วนหลายๆอ่านะครับอย่าลืมฝากไปติดตามภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน X บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วครับก็เข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่ ยี่สิบสาม นี้แล้ว
ใช่ใช่
นะครับผมไปช่วยกันดูครับไปสนับสนุนภาพยนตร์ดีๆของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์ไทยที่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกเลยที่ บี เอ็น เค ก็ไปอยู่ในภาพยนตร์ที่แบบเป็นแนวเขาเรียกว่าแนวอีสานเลยเนาะก็ฝากแฟนๆ
อีสานใช่
The Ska X บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ติดตามด้วยนะครับไปให้ถึง สองร้อย สามร้อย ล้านกันเลยนะครับสาธุครับม่วนหลายๆครับ
สา ธุ ได้หลาย
<laughs> โอเคขอบคุณและสวัสดีนะครับขอบคุณน้องๆด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าบทโดยรวมเนี่ยคือน้องเนยอ่ะหนักหนักที่สุดแล้วน้องแสดงดีมาก
ไทบ้านเนี่ยจุดเด่นเขาคือการทำให้หนังเนี่ยมันสนุกอยู่แล้วครับเข้าไปดูนี่คือมีแต่ความประทับใจเยอะมากครับ
สนุกครับสนุกคือเขาไม่ได้ทำมาเหมือน service แฟน บี เอ็น เค อย่างเดียวคือเหมือนกับว่ามีแบบคนอื่นที่ไม่ใช่แฟน บี เอ็น เค ก็สามารถดูได้ครับ
ก็ฝากนะครับหลายๆคนที่ไม่มีโอกาสได้สัมผัส บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อย่างจริงจังนะครับผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้คุณจะได้เห็นหลายๆอารมณ์หลายๆ moment ของเด็กๆแล้วก็หลายๆ moment ของการเชื่อมโยงกันระหว่าง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กับไทบ้านยังไงช่วยไปดูด้วยครับบอกเลยว่าคุณจะอบอุ่นแล้วก็มีความสุขมากๆจริงๆครับสู้ๆครับ